ของเสีย
ขาหลุดขาหลุด
ถ้าหลุดถ้าหลุดแล้ว
โอ้ยปลาสวยงาม
สวยงามโอ้ยสวยงามสวยงามก็แซ่บ
ให้ลามจ้ะ ให้ลามจ้ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยผสมตะกี้
บอ ให้ลามกว้างหูกว้างให้แกเลย
ลามบ่วะ ลาม โอ้ว้าวว้าวนี่นี่จ้ะ
ว้าวแกก็บ่เอา
บ่ดี
บ่สมศักดิ์ศรี
เออ เดี๋ยวบอกเลยฮะ
เอ้าเมียปลาสวยงามจริง มันบวม
โอ้ยอย่าปล่อยเขาแซงหน้าหลายทำเขาเล่นยาก ที่บอกตู่ตาว่าเกิ้งจุดนี้เขา
ต้องต้องเอาหาของมาเส้นแล้วเนี่ย ต้องหาของมาเส้นแล้ว โอ้บ่เอาบักม่วงให้เห็นกินเด้
เกียกแก่นกันโน้นเธอเลย
เออ
โอ้ เปียกกับแกนนี่กะ
บ่ขี้ให้พอดี
อืม โอ้เนื้อหนอนอันยักเลยตามมัน
กินเข้าไป
โอ้โหหวานทำ
โปรตีนเยอะ โอ้สิไปลงคลิป คนกินหนอนเอานะ
โอ้ยยังหัวไปละของเขา
บอกว่าบ่ทายหน้าดอก
เบ็ดฝรั่งอยู่ ตากไว้เห็นบ่ เอาเนื้ออย่างดีไปตากแดดไว้ให้นอนเจาะ โอ้เอากินนอนเต็มกระด้งกว่า
เอ้า เห็นบ่ล่ะเนื้อเขา เนื้ออย่างอยู่ประเทศใดเขา
อืม
หมักไว้ตั้งสามสามปีสี่ปี
อืม
จังเอาออกมากินน่ะ